ต่อมาข้อที่ 29 โจทย์บอกว่าแผนภูมิรูปภาพต่อไปนี้แสดงจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนจากการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์นะคะซึ่งแสดงดังตารางตรงนี้น้องๆไปสังเกตสัญลักษณ์ก่อนนะคะวงกลมใหญ่ตรงนี้เลย นะคะรูปยิ้มวงกลมอันใหญ่แทนนักเรียน10คนเราเขียนจำนวนก่อนเลย10แล้วก็วงกลมเล็กนะคะตรงนี้ แทนนักเรียน1คนน้องๆใส่จำนวนแต่ละบรรทัดก่อนเลยตรงนี้มี3คนตรงนี้5คนตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 7คนรวมทั้งหมด นะคะตรงนี้7บวก3ได้10 10บวก5 15 15บวก10ก็แปลว่าจะมีนักเรียนทั้งหมด25คนนั่นเอง นะคะพอได้ตรงนี้เสร็จ ดูต่อนะคะการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์มีทั้งหมด4ข้อ แต่ละข้อมีคะแนนก็คือข้อ1 10คะแนนข้อ2 20ข้อ3 30ข้อ4 40ถ้ามีนักเรียนที่ ตอบข้อ1ถูกต้อง14คนตรงนี้แหละค่ะ จงหาว่าจะมีนักเรียนที่ตอบถูกเพียง2ข้อ กี่คน งั้นก่อนอื่นน้องๆต้องไปหาก่อนว่าในบรรดาทั้งหมดตรงนี้ค่ะ มีนักเรียนที่ตอบข้อ1ถูกต้อง14คนเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง นะคะอยู่ตรงไหนบ้างในบรรดาคะแนน4แบบตรงนี้ เราพูดอย่างนั้นเนาะงั้นวิธีการนะคะน้องๆเอา จำนวนคะแนนต่างๆทั้ง4แบบตรงนี้มาหาก่อนว่า100คะแนนเนี่ย มาจากข้อไหนบวกกันบ้างได้100 90คะแนนมาจากข้อไหนกันข้อไหนบ้างบวกกันได้90 80คะแนนข้อไหนบ้างบวกกันได้80และสุดท้ายข้อไหนบ้างบวกกันได้70นะคะมาน้องๆช่วยกันหาเลย มี100 90 80แล้วก็70อันนี้คะแนน นะคะเราก็มาดูกันเลย ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4เขียนเรียงข้อแบบนี้นะคะ โอเค มาค่ะแบบแรกนะคะ100คะแนน นะคะข้อไหนบ้างน้องๆดูตัวเลขเลย10บวก20ได้30 30บวก30ได้60 60บวก40ได้101แปลว่าทำถูกหมดทุกข้อ นะคะติ๊กเลย อย่างนี้ นะคะซึ่ง100คน100คะแนนค่ะ100คะแนนมี3คน นะคะ ต่อไป 90 คะแนนก่อน 90 คะแนนมาจากข้อไหนบวกกันแล้วได้ 90 บ้าง น้องๆก็ดูเลย 20 บวก 30 ได้ 50 50 บวก 40 ได้ 90 แบบเดียวเท่านั้น ถ้า 10 ไม่ได้นะคะ 10 บวก 20 ได้ 30 30 ต้องบวกอีก 60 ซึ่งไม่มีข้อไหนได้ 60 10 บวก 30 ได้ 40 40 ต้องบวกอีก 50 จึงจะได้ 90 ซึ่งไม่มีข้อไหนได้ 50 ไม่มีแล้ว ฉะนั้นมีแค่ข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 นะคะตรงนี้ก็มีกี่คนเลย มี 5 คนค่ะ ต่อไป 80 คะแนน ต้องถูกข้อไหนบ้างนะคะ มาดูเลย 80 คะแนนก็มาจาก 10 บวก 30 ได้ 40 40 บวกอีก 40 นะคะ จึงจะได้ 80 ซึ่งข้อ 2 แสดงว่าเขาไม่ถูกข้อ 2 ถูก 1 3 4 นะคะ 1 3 และ 4 นะคะ ตรงนี้มีกี่คน มี 7 คนค่ะ นะคะ ต่อไป 70 คะแนน 70 คะแนนก็จะมี 1 บวก ข้อ 1 บวกข้อ 2 10 บวก 20 ได้ 30 30 บวก 40 ได้ 70 1 2 4 ก็ได้ 1 2 4 ก็ได้นะคะ แล้วยังมีอีกค่ะ 70 คะแนนนะคะ ตรงนี้น้องๆ 70 คะแนนยังมีคนที่ถูกข้อ 3 และข้อ 4 2 ข้อนี้ก็ได้ 70 เหมือนกัน 30 บวก 40 ได้ 70 อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นสีนิดนึง 3 กับ 4 ก็ได้ค่ะ 70 คะแนน นะคะ งั้น 70 คนมี70 คะแนน 70 คนอยู่เรื่อย 70 คะแนนมี 10 คนค่ะ พอเราได้แบบต่างๆ ครบเรียบร้อยแล้ว น้องๆ มาดูตรงนี้เลย โจทย์บอกว่า นักเรียนที่ตอบข้อ 1 ถูกต้องมีอยู่ 14 คน ข้อ 1 ก็คือแถวนี้เลย นะคะ มาน้องนับจำนวนกัน แปลว่า ถ้าถูกข้อ 1 นะคะ ก็จะมี 3 คนแน่บรรทัดนี้ ที่ถูกข้อ 1 80 คะแนนจะมีคนถูกข้อ 1 7 คน เขียนตามจำนวน 7 บวก 3 ตรงนี้ เห็นไหมคะ 7 บวก 3 ได้ 10 ฉะนั้นเขาบอกว่ามีทั้งหมด 14 คน แปลว่า 70 คะแนน คนที่ถูกข้อ 1 จะมีอีก 4 คนนั่นเองให้รวมกันแล้วได้ 14 คน ตามที่โจทย์กำหนด นะคะตรงนี้พี่ก็เขียนเลยว่าตรงนี้แสดงว่ามีคนถูกข้อ 1 แค่ 4 คน ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามต่อ จงหาว่ามีนักเรียนที่ตอบถูกเพียงแค่2ข้อ งั้น2ข้อมีอยู่แบบเดียวคือ บุคคลที่ได้70คะแนน เนี่ยค่ะที่มี2ข้อ นะคะ ถูกแค่2ข้อแต่ได้70เหมือนกัน นะคะ มีแค่เฉพาะ70คะแนนอย่างเดียว อันอื่นต้อง3 อันนี้4ข้อ อันนี้3ข้อ อันนี้3ข้อนะคะ ไม่ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด นะคะ งั้น2ข้อในที่นี้มีถูกไป3แบบเนี่ยค่ะ 3ข้อตรงนี้ไปแล้ว4คน แล้วมีทั้งหมด10คน ก็แปลว่าคนที่ถูก2ข้อตรงนี้ก็มาจาก10ลบ4ก็เลยได้6คนนั่นเองที่ถูกแค่2ข้อ นะคะ นี่คือคำตอบข้อ29นั่นเองนะคะ